สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ คุณครูแมวเหมียวก็ได้ฟังหยังก็ตัวอย่างเนาะ ที่เพิ่นฮ้องเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยนะคะ ฟังแล้วก็โอ้ยเนาะค่ะ นึกถึงภาพบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งมาสมัครบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาออดิชั่น แล้วก็มาทำการแสดง ช่วงเวลา 3 เดือนกว่าๆ เฮาก็สิเห็นวิวัฒนาการของอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ เกิดขึ้นบนเวที มีทั้งภาพบางครั้งเนาะที่รู้สึกเศร้า รู้สึกท้อแท้ใจ แต่ว่าพลัง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเฮาก็จะเห็นภาพแล้วก็ความทรงจำหลายๆ อย่างว่าน้องก็มีดราม่า มีหยังเกิดขึ้นเนาะค่ะ มีความเสียอกเสียใจ น้อยเนื้อต่ำใจในกับตัวเอง คนที่เข้าใจถึงความรู้สึกนี้อย่างชัดเจนก็คือพ่อโจ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ชิดเข้าใจ แล้วก็รู้ซึ้งถึงความรู้สึกของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เข้ามาสู่การแสดงบนเวทีใหญ่นะคะ อยากให้เพิ่นก้าวข้าม ก้าวให้พ้น เพราะว่าบางทีเนาะ ด้วยความเป็นเด็กน้อยเด็กเล็ก มันอาจจะเฮ็ดให้เขารับรู้แล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันสิ่งนั้นได้ยาก ด้วยแรงบันดาลใจ กำลังใจหลายๆ อย่าง พ่อโจก็เพิ่นถึงมีหยังก็แรงบันดาลใจในการเขียนเพลงนี้ได้ หลายๆ ครั้งเนาะ เราจะเห็นว่าการเขียนเพลง การแต่งเพลงของคนเฮานี่มันบ่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ซึ่งบอสโจเพิ่นก็อยู่ในวงการการแสดงมาโดนมานานเนาะ แต่จะเขียนเพลงเพลงหนึ่งได้ในเวลาอันรวดเร็วนี่ มันก็บ่เกิดขึ้นได้ง่ายนักเนาะ มันอาจจะบ่คือนักแต่งเพลงเพิ่นที่เพิ่นอาจจะเขียนครึ่งชั่วโมงหรือบ่กี่นาที เวลาเพิ่นมีแรงบันดาลใจ ยกเครดิตความรู้สึกนี้ให้กับบอสโจ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เพราะว่าคนที่รู้ซึ้งเข้าใจ แล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งต่อสู้ฝ่าฟันจนถึงมื้อนี้ได้อย่างสวยสดงดงาม แล้วก็เป็นบทเพลงที่กินใจซึ้งใจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็รอเชียร์รอแชร์อยู่นะคะ ให้กำลังใจจ้านะคะ อุ๋งอิ๋งสู้ๆ นะคะ วันที่ 19 นี่ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจให้ครบยอดตามที่ต้องการนะคะ ครูแมวเหมียวก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็อุ๋งอิ๋งมาเสมอจ้า เดี๋ยวพวกเฮาลองไปฟังเพลงตัวอย่างเพิ่นเนาะค่ะ แล้วรอชมเพลงจริงในวันที่ 19 นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจคุณครูแมวเหมียวค่ะ แล้วก็พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจหน้าฮ้านเด้อแฟน ฮักหนูให้มั่นให้แก่น กราบตักแฟนๆ ขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งไห้ ลางเทื่อกะนั่งเสียใจ นั่งฮ้องไห้อยู่หลังเวที ฟ้าจั่งกลั่นแกล้ง เด็กน้อยตาดำส่ำวัย 16 ปี ขอโอกาสลุงป้าเอฟซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเว็นจ้า
ขอโอกาสลุงป้าเอฟซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสงตะเว็นจ้า